สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ channel ของ Nathamon Horo นะคะ และคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นการอ่านทำนายดวงภาพรวมทั่วไปนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ นะการอ่านแบบนี้นะคะเราจะเป็นการอ่านแบบ general reading เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงกันบ้างแตกต่างกันออกไปค่ะ เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะมีการสลับกันก็ได้เนาะและที่สำคัญเลยนะคะ เดือนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ว่าดวงภาพรวมทั่วไปสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั้นเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนและมีลักษณะแบบใด ใครนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถติดต่อกันได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของ Nathamon Horo ช่อง YouTube ของ Nathamon Horo ค่ะหรือว่าเป็น ไลน์ ไอ ดี at n a t h a m o n จุด horo นะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเนี่ยดวงภาพรวมทั่วไปเป็นไปในลักษณะแบบไหน ช่วงนี้นะคะชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นไออารมณ์ค่อนข้างที่จะ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเหมือน อารมณ์สวิงสักนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับสวิงมากอาจจะแบบมีมี feel แบบ อารมณ์น้อยอกน้อยใจหรืออะไรในลักษณะแบบนั้นมีความคิดนะคิดถึงในเรื่องของเงินทองคิดถึงในเรื่องของโชคลาภต่างๆคิดถึงในเรื่องของฐานะการเงินนะชาวราศีพฤษภนะคะประจำเดือนนี้นะน่าจะแบบคิดถึงในเรื่องของแบบ การเงินการทองในเรื่องของแบบความมั่งคั่งนะในเรื่องของเงินทองต่างๆตัวคุณเองนะมีความคิดในลักษณะที่อยากจะเหมือนแบบ ไปเที่ยวเดินทางไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน่าจะคิดคิดหาเงินเดินทางคิดหาเงินอยากที่จะไปเที่ยวคิดถึงในเรื่องของแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะเดี๋ยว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  คือชาวราศีพฤษภนะคะคือด้วยความที่ตัวคุณเนี่ยเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่คุณนั้นเนี่ยมีมีความคิดที่แบบ คิดถึงอยากจะไปเที่ยวอยากจะ มีในเรื่องของแบบความมั่งคั่งหรืออะไรในลักษณะแบบนั้นนะคิดอยากจะไปเที่ยวกับแฟนกับเพื่อนกับอะไรในลักษณะแบบนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือชาวราศีพฤษภคือ สภาพการเงินคือไม่เอื้ออำนวยนะจ๊ะชาวราศีพฤษภคือเหมือนตัวคุณเองก็เลยแบบมี feel ที่มันแบบอารมณ์สวิงขึ้นขึ้นลงลงนะ อารมณ์สวิงขึ้นขึ้นลงลงสักนิดนึงนะคะคิดแบบในเรื่องของเงินทองสักส่วนใหญ่แต่ว่าด้วยความที่การเงินมันไม่เอื้ออำนวยเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพคล่องต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของการงานที่ตอนแรกมีการตกลงดีลงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังนะ แต่ถามว่าในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีประเด็นปัญหาอะไรไหม จะบอกว่าชาวราศีพฤษภนะคะ คุณนั้นเนี่ยหายห่วงไปเลย เพราะว่าจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ รวมไปถึงอาจจะเป็นในลักษณะที่เป็น รุ่นราวคราวเดียวกันนะเนี่ยเขาอาจจะแบบช่วยเหลือ เพราะว่าคือชาวราศีพฤษภนะจะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ค่อนข้างมาก เป็นเดือนที่มีเสน่ห์ค่อนข้างมาก เป็นเดือนที่เนื้อหอม จะมีแต่คนเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ รวมไปถึงในเรื่องของการงานต่างๆนะคะ จะมีคนที่แบบเข้ามาหยิบยื่นให้การช่วยเหลือต่างๆ แต่คือชาวราศีพฤษภนะ ยังมีความคิดในลักษณะที่ว่าเรื่องเงินเรื่องทอง คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงินที่เกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านนะคะ เพราะว่าเหมือนกับดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะ อาจจะเงินไม่พอหรืออะไรลักษณะแบบนี้ แต่คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเขาจะกลับกลายเป็นแบบในเรื่องของงานนั่นในเรื่องของงาน การทำงาน การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือว่าทำให้งานนั้นเนี่ย smooth ราบรื่นไป แต่ตัวคุณเองคิดในเรื่องของ เงินทองในเรื่องของโชคลาภ เพราะตัวเองอาจจะมีปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย อาจจะย้ายที่อยู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นจะต้องแบบเฮ้ยอพยพอะไรลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ชาวมันก็เลยแบบทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ยไม่มีสภาพคล่องตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเงินทอง นะคะ ก็เลยทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็รู้สึกแบบ ก็เหมือนแบบ fail fail นิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเรามีเสน่ห์มากในแบบเรามีแต่คนช่วยเหลือนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็น support เรื่องงาน คือส่วนใหญ่มันจะเป็นแต่เรื่องงาน แต่สิ่งที่ชาวราศีพฤษภคือณตอนเนี้ยกำลังประสบปัญหาอยู่น่าจะเป็นในเรื่องของบ้านครอบครัว หรือเงินที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับในบ้านในเรื่องของครอบครัว คือคือใช้เงินไปกับบางสิ่งบางอย่างอะนะ ทีเนี้ยมันก็ที่เท่าที่ดูเหมือนยังไม่ได้มีใครเข้ามาหยิบยื่นช่วยเหลือตรงจุดนี้อะไรลักษณะแบบนั้นอย่างอย่างอย่างที่มีคนช่วยเหลือในเรื่องของงานนึกออกไหมคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภนะก็อยากจะบอกว่า เอาใจช่วยมากๆและสำหรับใครที่เจอเจอกับปัญหาในลักษณะนี้นะคะแนะวิธีนะคะให้ชาวราศีพฤษภนะท่านไหนนะคะที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมนะคะนับถือเทพเจ้าแม่กวนอิมนะก็ลองไปไหว้ขอพรดูนะคะอยากจะบอกเลยนะคะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างนะเนี่ยที่เขาเนี่ยช่วยเหลือคุณอยู่นะใครนะคะที่แบบนับถืออยู่แล้วเนาะก็ลองดูนะคะอยากอยากให้ลองนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภก็เรื่องราวจะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้คือจะเป็นภาพรวมคร่าวๆเราจะอ่านแบบ general reading เนาะก็คือจะเป็นภาพรวมดวงเลยนะคะอย่าเครียดมากคือชาวราศีพฤษภนะคือเหมือนจะไปเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของบ้าน ที่บ้านสักอย่างนะบอกแล้วก็มากระทบกับไม่มีเงินน่ะเอออะไร feel feel แบบนั้นนะคะนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะนะใครนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวค่ะก็สามารถติดต่อกันได้ที่จะเป็น Facebook Fanpage ของณฐมนพยากรณ์ช่อง YouTube ของ Nathamon Horo ค่ะหรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี at n a t h a m o n จุด holo นะคะก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ค่ะและถ้าเกิดใครนะคะที่ติดตามอยากจะฟังคลิปความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีลงกันอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปความรักต่างหากนะคะนี่คือจะเป็นภาพรวมทั่วไปนะคะเป็นแบบกว้างๆเนาะก็ลองติดตามชมค่ะนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ของณฐมนพยากรณ์นะคะ Nathamon Horo ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ